มิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมั
ชยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิอิติ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาอานิสงส์พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อาตมาได้ยกขึ้นเป็นต้นว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมาว่าคณะสงฆ์พระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ น่าเคารพยกย่องสรรเสริญ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพระสงฆ์ได้ปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบ ได้ศึกษาหลักพระธรรมวินัย ได้ ภาวนา พระธรรมคำสอนภาวนาศีลสมาธิปัญญา ทบทวน และก็ศึกษาหลักพระธรรมวินัยปฏิบัติศาสนกิจ ตลอดไตรมาส3 เดือน ครบ3 เดือนเต็มนะวันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็เรียกว่าวันปรณาวันออกพรรษา แล้วก็เป็นวันที่ เป็นวันพระใหญ่ สุดท้ายแห่งการทำบุญช่วงเทศกาลเข้าพรรษา วันนี้โดยย่อ โดยรวมแล้ววันนี้ญาติโยมก็จะมาพร้อมกันโดยพร้อมเพรียงกัน มีทั้งหลายหมู่เรา หมู่ทั้ง เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ทั้งผู้มีครบอาการ32ทั้งไม่32พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงนั้นเลยว่า ขอให้พระสงฆ์องค์เจ้าที่ได้บวชแล้วได้ศึกษาหลักพระธรรมวินัยแล้วเมื่อศึกษาแล้วก็นำเอาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไปปฏิบัติ ศึกษาพระธรรมให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจก็นำไปปฏิบัติคำว่าปฏิบัตินี้ก็ว่า ภาวนา ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็ดีออกพรรษาก็ดี ปฏิบัติกิจของสงฆ์ นะ พระสงฆ์บวชมาแล้วต้องศึกษาหลักพระธรรมวินัยแล้วก็โปรดญาติโยม เมื่อเข้าใจในหลักธรรมแล้วก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นไปแสดงธรรม ฉะนั้น คำว่ามีสุปฏิปันโนมีพระสงฆ์ที่สืบทอดพระศาสนาจนอายุชั่วกาลนาน พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน 2,000 กว่าปี ฉะนั้นมีพระสงฆ์ ปฏิบัติสืบในธรรมให้ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ได้เข้าใจแล้วได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็เหมือนวันนี้ โยมมาโดยไม่ได้นัดหมายกันบางคนก็ไม่ได้ตั้งใจมาบางคนก็มาโดยตั้งใจ บางคน มาโดย วันนี้ทำบุญรวม มีหลายคณะมาโดยโยมมาอย่าไปด่ามันอย่าไปว่า ถ้าจะด่าลองด่าตัวเองเขาบอกว่าอาตมาบอกโยม ไอ้ลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง เขาไปแทงอีกคนหนึ่ง มันสนุกได้แทงมันแล้ว มันด่าแล้วแทง อาตมาก็เลยสอนว่าเอางี้ก็แล้วกันเอาสนุกใช่ไหม เอานี้เอาคัตเตอร์มาดิ แกเอามีดอะไรไปแทงเขาสปาร์ต้าบอกโอ้ไม่ให้สปาร์ต้าเอาคัตเตอร์มา เอามาทำไมมันมองกัน เอาคัตเตอร์เอาทิ่มแขนตัวเอง ไม่หลวงพ่อบ้าหรอ หาว่าหลวงพ่อบ้า มาว่า เอาลองดิ้นหน่อยดิ สักหน่อยก็ได้พอดิ้นมันเจ็บ แล้วไอ้คนที่แกแทงกับสมณะไม่เจ็บหรอ ไม่รู้ ผมไม่รู้ แต่มึงเจ็บนะเจ็บดังนั้นโยมอย่าไปแทงเขา ไหม ที่เถียงแม่นะแม่ สู้แม่ วันนั้นนั่งร้องไห้ เป็นสามเณรบวชได้7 วัน ร้องไห้ กูนี่มันชั่ว ดีนะบวชถ้าไม่บวชเนี่ยกูไม่รู้ ก็ คำขอโทษที่จะไปเดินไปบอกแม่แม่ขอโทษยังพูดไม่ออกเลย เห็นไหม เนี่ย บางทีขอโทษพ่อแม่นั่นไม่ได้เขียนจดหมายโยมเคยไหมเขียนจดหมายหาพ่อแม่เคยไหม บรรยายให้เต็มที่เลย เขียนไม่ออก แค่บรรทัดเดียวยังเขียนไม่จบ เขียนไปหาพ่อ แต่เขียนไปหาสาวหาหนุ่มๆโอ้โห 4-5 บรรทัด ผู้มันรู้ว่าบรรยายอะไร เนี่ย อันนี้คือเล่าให้ฟัง ว่า เราจะปล่อยเวลาถ้าจะทำรีบทำโยมความดีนะทำไปเถอะไม่มีใครว่า รักพ่อรักแม่รักให้เต็มที่ รักลูกบางทีพ่อแม่บวชลูกก็กลับบ้านนะ พอข่าวลูกตายลูกอะไร ถ้าเป็นไปได้เอาชีวิตพ่อแม่ไปก่อนได้ไหม แม่ตายแทนได้ไหมพ่อตายแทนได้ไหม บางทีลูกก็ยังไม่สำนึกอาตมาเห็นแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราขาด ในการอบรม ไม่โทษใครหรอกแม้กระทั่งพระสงฆ์ของเราบางทีบางวัด อย่ามาว่าวัดกลาง ระนองเรา ก็พยายามทำหน้าที่เทศ สอน แต่เราไม่เอา ไปว่า
อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ต่อไปกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งกล่าวคำถวายสังฆทานและภัตตาหาร อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ บังสุกูรจีวรานิ ภัตตานิ จตุปัจจยทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ
เปิดแล้วมั้งพี่ เปิดแล้วมั้ง
สังฆทานานิ ภัตตานิ บังสุกุลจีวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าถวายผ้าป่า ผ้าบังสุกุล สังฆทาน ภัตตาหาร จตุปัจจัย กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ คุณ ภัตตาหาร สังฆทาน จตุปัจจัย กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่บุพการีชน คนผู้มีพระคุณทั้งหลาย อันมีคุณบิดามารดา คุณปู่ย่าตายาย คุณลุงป้าน้าอา และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ เอาใส่พานที่ พานข้างล่าง เดี๋ยวรอข้างหลังด้วย เดี๋ยวมาลุกลุก มา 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 มาแล้วลุกมาทั้งหมดนะโยมมาไหนๆ ก็มาแล้ว พิทิศ อายกออกไป เอา เดี๋ยวพร้อมกัน ฉันให้สัญญาณนะโยมนะ เอา หนึ่ง สอง สาม สาธุ เอา ต่อไปถวายกัณฑ์เทศน์ ถวายกัณฑ์เทศน์ยังไม่หมด ถวายกัณฑ์เทศน์ก่อน เอา หนึ่ง หนึ่ง
เอากัณฑ์เทศน์ ถวายกัณฑ์เทศน์
หนึ่ง สอง สาม สาธุ